เดี๋ยวนะคอยแป๊บนึง อ้าวแข็งแรงเว้ยอย่างนี้แข็งแรง
ตาพเยตาทาเคตาเยตาติยโทมิเลโตภะเพีย อามิเลตาสตัมภะพีอามิเลตาพีเกลันเตีย อามิเลตาพีเกลันตาเคเมยเคเคนาเจตาเกรี สาวะภะ ยงเสงสีฟางเจงโทจง เกียวปิงในหัวอุ้ยแปะบอขวาไข่เกียนหกนอบอแสปุกท่าผู้สักอุ้ยผัวเลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาศูนย์กลางก่อนเขาบอกหาศูนย์กลาง
เขายังไม่ได้หาศูนย์